สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริการ Laemgate Infinite ที่พร้อมให้ความมั่นใจกับทุกท่านตลอดช่วงเวลาแห่งความสุขมากกว่า 30 ปี ด้วยเมนูอาหารสูตรลับเฉพาะของแหลมเกต และวัตถุดิบที่สดใหม่ส่งตรงจากทะเลศรีราชาทุกวัน
สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Variety อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่ก็มาทานข้าวนะคะ ที่ร้านที่ชื่อว่าแหลมเกตนะคะ นี่นะคะ ร้านนี้นะคะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ราคา 666 บาทนะคะ ต่อคนนะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดนะคะ ซึ่งจะสั่งเป็นจานๆนะคะ ก็นี่นะคะ จะมีเมนูทั้งหมดประมาณ 24 เมนูนะคะ ตามนี้นะคะ ก็จะมีเป็นปลาหมึก ผัดไข่เค็มมีเป็น อะไรอะ อ๋อปูผงกะหรี่หอยนู่นนี่นั่นนะคะ เยอะแยะมากนะคะอ่ะทีนี้นะคะเราก็สั่งมาแล้วนะคะไฮไลท์ของวันนี้นะคะก็คือ โอ้ยหนัก ก็คือรถคันนี้นั่นเองนะคะ เป็นหอยนางรมค่ะเห็นไหม นี่หอยนางรมนะคะ ก็สามารถสั่งได้ไม่อั้นเลยนะคะ ก็จะมี สั่งได้เรื่อยๆนะคะ ซึ่งพี่เคยกินรอบนึงแล้วพี่โอเคมากๆ แล้วก็จะมีแบบ กุ้งไม่เห็น ก็จะมี กุ้งนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ เป็นหมูเดี๋ยวนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูดีกว่า แล้วก็เป็นกุ้งอบเกลือนะคะ อันนี้เป็นหมูคำหวาน อันนี้เป็นหอย อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา อันนี้ข้าวผัด อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลา นี่ มาดูร้านกันนะคะ ร้านสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็อยู่แถวๆจตุจักรแยกจตุจักรตรงข้ามกับสวนจตุจักรนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้มีอยู่สาขาเดียวแล้วนะ ก็เดี๋ยวพี่ขอไปทานก่อนนะคะ นี่นะคะก็น่าจะเป็นทั้งหมดที่สั่งมาแล้วในรอบแรกนะคะ ก็มีเป็น อาหารทะเลล้วนๆนะคะ ก็คือเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มมียำทะเลทอดมันข้าวผัดอะไรอีกอะ โอ้ยหอย <laughs> ปลานะคะ แล้วก็มีหมูด้วยนะ แล้วก็มีกุ้งนะคะ ซึ่งก็ คุ้มมากๆแต่ยังไงทานกันดีกว่าค่ะ การกินหอย หอยนางรมค่ะ น้ำจิ้มเด็ดมาก อันนี้คือ the best เลย ที่มากินในวันนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นไฮไลท์เลยนะคะ ก็คือหอยนางรมนั่นเองนะคะ ก็อันนี้เป็นรถคันที่2แล้วนะคะ ก็คือเซตหนึ่งจะมีทั้งหมด5ตัวนะคะ อันนี้ก็เป็น5ตัวต่อมาเป็น10แล้วนะ คิดว่าจะสั่งอีกสัก2เซตนะคะเต็มที่เลยอร่อยมาก นี่ค่ะ คันที่3มาแล้วนะคะ ก็เขาจะเสิร์ฟมาทีละ5ตัวนะคะ เป็นเหมือนรูป รถแบบนี้เลยนะคะ ก็อันนี้เป็นรถคันที่3มาอีก5นะคะ เป็น15แล้วนะ ก็วันนี้ดูตัวไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็โอเคอยู่อะรอบที่แล้วมันใหญ่กว่านี้นะ แล้วก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้นะคะ มีโรตีให้กินด้วยนะ แต่ว่าจะต้องมาดูเขาทำเองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ของหวานอีกอย่างนึงจะเป็นไอติมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันแล้วนะคะ เราก็จะมี ไอติมนะคะ เป็นของหวานนะคะ ซึ่ง อันนี้เป็นรสชาเย็นนะคะ อันนี้เป็นรสมะนาว นี่กินไปแล้ว1อันนะคะ ก็กำลังจะกินต่ออีกนะคะ ไอติมอร่อยมาก น่าจะเป็นโฮมเมดนะ อร่อยมากทั้ง2รสเลย ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นี่อยู่หน้าร้านนะคะ ร้านแหลมเกตเขาเหมือนย้ายมาจากตรงพวกอารีนะคะ มาอยู่ตรงนี้นะ ก็มีความใหญ่โตมากๆเลยนะคะ แทบจะแบบว่าทั้งชั้นเลยทีเดียวนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็สรุปกับการกินไปนะคะ 666 บาทนะคะ ก็อาหารสดมากๆ แล้วก็อร่อยมากนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดโอเคนะ ก็ อาหารแบบ อิ่ม <laughs> มันแน่นมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบอาหารจานเดียวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็กินสั่งหอยมาทั้งหมด 15 ตัวด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าน่าจะคุ้มค่าแล้วแหละนะสำหรับการไปกินร้านนี้นะคะ ก็ เคยไปกินทีนึงแล้วที่แถวๆที่เดิมเขาปิดไปหมดแล้วนะ555 นี่ขึ้นเป็น666ก็ยังถือว่าราคาคุ้มค่าอยู่นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ